สวัสดีค่ะ มาลงฮานอยงวดวันที่ สิบสี่ เนาะ อ้างอิงตัวเลขนะคะ จากงวดวันที่ สิบสาม นะ สรุปผลของงวดวันที่ สิบสาม ก่อนเนาะ เมื่อวาน เมื่อวานตัวเลขที่ให้คือ สี่ห้าเจ็ดแปด นะคะ สี่ห้าเจ็ดแปด นะ แล้วก็เด่นคู่นะคะ สองกับหนึ่งเนาะ สรุปว่า เข้า เข้าหมดเลยนะ สี่ห้าเจ็ดแปด เข้าหมด แล้วก็เด่นคู่ก็เข้าหนึ่งตัวนะคะ ไม่เข้าแต่สองเนาะ อ่า เมื่อวานสองไม่เข้านะคะ เด่นคู่เนาะ เข้าหนึ่งนะคะ ส่วนเด่นวิ่งบนล่างสี่ตัวคือเข้าทั้งหมดนะคะ อ่า บนนะคะ บนออกห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ ล่างแปดสี่นะคะ อ่า ห้าหนึ่งเจ็ดกับแปดสี่เนาะ อ่า สำหรับวันที่สิบสี่นะคะ ตัวเลขที่ถอดได้เนาะ ได้ชุดแปดเก้าหนึ่งสองนะคะ ชุดนี้น่าเล่นที่สุดนะ แปดมักจะมานะคะ ไม่บนก็ล่างนะ อ่า แล้วก็เด่นคู่วันนี้ให้เก้ากับแปด นะคะ จับ อ่า ซื้อแบบง่ายๆเลยก็ได้ก็คือแปดเก้าเก้าแปด อ่า หรือไม่ก็นะคะ หรือไม่ก็นะ อ่า เอา แปดกับเก้า ไปวินกับตัวที่ออกไปแล้วก็คืออาจจะเอาไปจับเป็นเก้าเจ็ด อาจจะเอาเก้าไปวินนะคะ เป็น อ่า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสี่ เก้าแปด หรือว่า เก้าสอง เก้าหก ก็ได้นะคะ เก้านะ อ่า ส่วนแปด คิดว่านะคะ วันนี้นะ คิดว่า เอ่อ แปด เก้า สี่ น่าจะมานะคะ แปด เก้า และสี่ น่าจะมานะ ตามสถิตินะคะ ตามสถิตินะ อ่า ถ้าของเดือนนี้นะ อ่า เลขชุด แปดเก้าหนึ่งสอง นะคะ ที่เคยออกนะ ตามเดือนนี้นะคะ จะมีเจ็ด มีหก มีสี่ มีห้า นะคะ ที่เคยออกนะ มีเจ็ด มีหก มีสี่ มีห้า แต่ว่าเอาเจ็ด หก สี่ ห้า ไปวินกับ แปดเก้าหนึ่งสอง ก็ได้นะคะ เอาเจ็ด หก สี่ ห้า ไปวินกับ แปดเก้าหนึ่งสอง บนล่างเลยนะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ชุดวิน สามตัว สองตัว ตัวเลขที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เอ่อ วันนี้ตัวเลขอาจจะออก เอ่อ คง คงไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คงไม่เบิ้ล คงไม่หามนะ ตัวเลขอาจจะเป็นประมาณเลขเรียงก็ได้นะคะ เรียงในที่นี้อาจจะเป็น สาม สี่ ห้า หรือ หก เจ็ด แปด ก็ได้นะคะ หรือ ห้า เจ็ด หก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ลองดูนะคะ ลองดูนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ